สวัสดีครับเพื่อนๆ Lovely House Keeper นะครับ คอนเทนต์ขาวดำนะครับ วันนี้มาในแนวสาระนะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกทุกวันเลยครับ อากาศเย็นก็เลยนึกถึงเหตุการณ์สำคัญในช่วงเดือนนี้นะครับ ที่อเมริกานะครับผม ที่ลอสแอนเจลิส ปี พันเก้าร้อยสามสิบแปด ไม่รู้ใครเคยได้ยินหรือเปล่า ช่วงนั้นฝนจะตกหนักมาก เป็นประวัติการณ์นะครับ สถิติความเสียหายนี่เป็นประวัติการณ์ของอเมริกาเลยทีเดียวนะครับ คอนเทนต์นี้ถ่ายด้วยโทรศัพท์นะครับ อาจจะ delay หน่อยนะครับ เสียงกับปากผมนะฮะ เราไม่มีไมค์นะครับ ไม่มีตังค์ซื้อไมค์นะฮะ ช่วงเวลาที่ฝนตกหนักเนี่ย ช่วงนั้นจะเป็นช่วงปลายเดือนกุมภาถึงประมาณต้นเดือนมีนานะครับ ที่ลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ ปริมาณฝนก็ถึง สิบเอ็ด นิ้วใน ห้า วันนะครับ ที่ downtown แอล เอ เนี่ยฮะ และสูงถึง สามสิบสอง นิ้วในเขตภูเขานะครับ เราก็คิดดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปริมาณน้ำฝนมากเนี่ย ดินก็จะอุ้มน้ำไว้นะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะถล่มหรือว่าเกิดน้ำท่วมอะไรต่างๆได้นะครับ เหตุการณ์ตอนนั้นก็มีผู้เสียชีวิตประมาณนะครับ มาจากแหล่งข่าวหลายแหล่งนะครับ ก็ร้อยอัพนะครับ ร้อยกว่า บางที่ก็ร้อยสิบสาม ร้อยสิบห้า บางที่ก็ร้อยสี่สิบสี่ ร้อยห้าสิบ อะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ไม่แน่นอนนะครับ เนื่องจากหลายชีวิตก็เจอน้ำท่วม น้ำพัดแรงอย่างนี้ครับ ก็อาจจะหาศพไม่เจอบ้าง หรือว่าหายสาบสูญบ้างนะครับ เหตุนี้เกิดขึ้นก็ทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นมากเลยนะครับ ทั้งสะพานคอนกรีต น้ำซัดบ้านโคลนถล่มนะครับ แบบที่เราเห็นในข่าวนะครับ บ้านที่ไหลไปกับน้ำอย่างนี้นะ บ้านเรือนเสียหายหนักมากนะครับ ประมาณนะครับ ประมาณราว ห้าพันหกร้อย หลังเนี่ย ห้าพันหกร้อย นี่คือ ต้องทำใหม่เลยครับ โดนทำลายเละไปเลยครับ น้ำซัดพังหมดเลยนะครับ อีกพันประมาณพันกว่า พันห้าร้อย หลังเนี่ยก็อยู่ในสภาพไม่พร้อมใช้ชีวิตก็คืออาจจะสิ้นเนื้อประดาตัวต่างๆนะครับ แต่ว่าทางการเขาก็จะมีการช่วยเหลือเนื่องจากเขาประกาศเป็นเขตภัยพิบัตินะครับ จอร์จ ดับเบิลยู บุช ตอนนั้นยังไม่ถึงนะครับ แต่ช่วงจอร์จ ดับเบิลยู บุชมานี่ก็มีมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเหมือนกันนะครับ ช่วงปี สองพัน กว่านะครับ สองพันสี่ สองพันห้า นะครับ เมืองที่ได้รับผลกระทบในปี พันเก้าร้อยสามสิบแปด นี่ก็มี นอร์ทฮอลลีวูดนะครับ เมืองเวนิสนะครับ อเมริกานะครับ ลองบีช ซานเฟอร์นันโดนะครับ วิลล่า ซานเฟอร์นันโดวิลเล่ป่ะ อนาแฮม ซานตาแอนนานะครับ ริเวอร์ไซด์อย่างเงี้ยฮะ นี่นะครับ ผลกระทบต่อโครงสร้างพื้นฐานก็ สะพานที่ว่าหักหลายแห่งนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นสะพาน เลนเกอร์ชิมนะครับ สะพานที่คนเดินในลองบีชที่เป็น ชื่อดังๆครับ พร้อมโครงสร้างต่างๆนะครับ ถูกซัดทั้งสิ้นนะครับ เหมือนในในหนังอะ โดนซัดไปไหลไปเลย ถนนรถไฟสายโทรศัพท์เละเทะหมดครับ ระบบไฟฟ้าก๊าซ ที่อเมริกานี่ก๊าซเขาจะต่อท่อไปที่บ้านเลยนะครับ อย่างที่เราดูในหนังเวลามีอุทกภัยหรือมี พายุอะไรมีคนกลับไปปิดแก๊สที่บ้านอย่างนั้นนะครับ ก็จะมีท่อแก๊สนะครับ แล้วเราก็เสียเป็นรายเดือน ก็ทำให้ แอล เอ เนี่ยเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเลยหลายวันเลยครับ มูลค่าความเสียหายทาง เศรษฐกิจนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบแปด ประมาณ แปดสิบ ล้านดอลลาร์ครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ก็ประมาณเป็นพันล้านนะครับ แล้วสมัยนี้นะฮะ พันล้านดอลลาร์นะครับ นี่ครับ พอหลังน้ำลด ทำไม แอล เอ ไม่โดนน้ำท่วมอีกนะครับ ก็หลังน้ำลดก็รัฐบาลก็เริ่มโครงสร้างนะครับ ปรับลำคลองแม่น้ำให้เป็นคอนกรีตอย่างถาวรนะฮะ ปรับยังไงสร้างเขื่อนชลประทานนะครับ ฝายหยุด เศษซาก เกือบ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ไมล์นะครับ ก็มีผู้กล่าวถึงนะครับ พายุลูกนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ว่านะครับ ทำให้นะครับ เป็น ห้า วันที่สุดโหดนะครับ แล้วเราเกือบเป็นเมืองลอยน้ำนะครับ แม้จะเป็น อุทกภัยที่น่ากลัวแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ แต่ว่า ระบบการ control น้ำนะครับ flood control ก็ช่วยให้เมืองนี้อยู่ได้นานหลังจากนั้นนะครับ ก็คือพัฒนาขึ้นพัฒนาระบบ ซึ่งสมัยก่อนอาจจะไม่เห็นว่ามันสำคัญ แต่พอโดนเนี้ย เริ่มสำคัญเลยทีเนี้ย เพราะ แอล เอ นี่หลักๆสภาพอากาศจะแห้งและมีฝนนะครับ ตกน้อย แต่จะมีพายุ ฝนไม่ค่อยตกอ่ะ แห้งๆ มันมีพายุ แม่น้ำลอสแอนเจลิสก็เช่นแม่น้ำซานเกเบรียลนะครับ อันนี้จะล้นตลิ่ง เมื่อก่อนนี้จะล้นตลิ่งบ่อย แล้วก็เกิดภัยพิบัตินะครับ ในระบบการ control น้ำของเขาหลังจากเกิดเหตุนี้ก็คือการสร้างแม่น้ำกลางเมืองให้เป็นคลองคอนกรีตยาว แปดสิบสอง กิโลเมตรเชียวนะฮะ เราก็นึกดูนะครับ เป็น คลองคอนกรีตก็คือมันก็ขุดไม่ได้แล้ว มันคอนกรีตนะครับ เก็บน้ำนะครับ เพราะว่าแม่น้ำลอสแอนเจลิสเดิมเนี่ย เป็นแม่น้ำธรรมชาติที่มีลักษณะเป็นน้ำไหลเอื่อยนะครับ เป็นคลองคอนกรีต ก็ปรับปรุงให้เป็นคลองคอนกรีตนะครับ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบถึงสี่สิบ นะครับ เพื่อควบคุมการไหลของน้ำและป้องกันการล้นตลิ่งนะครับผม ในช่วงฝนตกหนักเนี่ย เมื่อมีเมื่อเวลาฝนตกหนักแล้วเนี่ยน้ำจะไหลผ่านคลองด้วยความเร็ว เรานึกภาพตอนที่น้ำท่วมปีห้าสี่เขาก็จะมีเรือไปดันน้ำใช่ไหมในแม่น้ำเจ้าพระยาในประเทศไทยนะฮะ ก็อันนี้ไม่ต้องดันเลยครับ ไหลเร็วเลยครับ ไหลเร็วเลยครับ คือไหลเร็วด้วยความเร็วสูงเนี่ยนะทำให้คลองเนี้ย สามารถระบายน้ำเนี่ยออกสู่มหาสมุทรได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ยัง มีการสร้างเขื่อนอ่างเก็บน้ำ แต่ละเมืองนะครับ ได้สร้างอ่างเก็บน้ำหลายแห่งเลย คือสร้างไว้เป็นเหมือน เวลาน้ำมาเยอะๆก็จะสามารถเอาไปไว้ได้หลายที่นะครับ ไม่ให้มาท่วมในตัวเมืองนะฮะ แล้วก็ควบคุมการไหลของน้ำได้นะครับ สร้างอ่างเก็บน้ำสำรอง เก็บน้ำส่วนเกินไว้ด้วย ช่วงพายุเนี่ยเห็นไหม ก็จะมีน้ำใช้ทั้งปีนะครับ ระบบระบายน้ำนะครับ มีประสิทธิภาพมากนะครับ พัฒนาท่อระบายน้ำและช่องระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพทั่วเมืองเลย ก็คือไม่มีขี้ดงขี้ดินขยะเหมือนที่เราในกรุงเทพมีนะ เขาก็จะไปจัดการหมด เราก็จะเห็นถนนที่นั่นมันก็จะแบบนูนๆนะครับ ใครไม่เข้าใจไปมันนูนๆมันมีท่อมีอะไรเงี้ย มาตรการป้องกันน้ำท่วมนอกจากปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็มีมาตรการป้องกันน้ำท่วมที่เข้มงวด เช่น จำกัดการพัฒนาที่ดินนะครับ ในพื้นที่ นะครับ ไม่ใช่ว่าสร้างกันเละเทะนะครับ ไปบังที่น้ำมั่ง ไปสร้างอยู่ในที่ที่เป็น ทางน้ำไหลมั่ง อย่างเช่นในชายแดนบางจังหวัดของเราที่ ไปทำบ้านทำช่องไว้อยู่ในน้ำอ่ะ ในทางน้ำไหลอ่ะ แล้วน้ำก็ท่วมทุกปีมีโคลนแล้วก็ไปบ่นว่าน้ำท่วม ที่จริงเราไปอยู่ในน้ำ ในทางน้ำอ่ะ ไปลุกล้ำทางน้ำอ่ะ เหมือนเอาตีนไปเหยียบรังมดอ่ะ แล้วบอกมดกัดอ่ะ นั่นแหละครับ แล้วก็จัดทำแผนฉุกเฉินเพื่อเตรียมรับมือกับภัยธรรมชาติ แผนฉุกเฉินเขาเนี่ยมันจะมีจุดอพยพนะ ไว้ล่วงหน้านะ ไม่ใช่ว่าพอท่วมเสร็จสักพักมีนักข่าวไปแล้วไปสร้างที่หลังเนี่ยไม่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เขาจะสร้างไว้ล่วงหน้าเลย แล้วคุณจะรู้ว่าเราไปที่เนี่ย ถ้ามี เหตุหรือว่ากำลังจะมาแล้ว คุณหนีไปที่เนี่ย คุณก็จะมีอาหาร มีอะไร มีคนดูแล มีเกี่ยวกับการ ทางการแพทย์ต่างๆนะครับ เขาก็ เตรียมพร้อมไว้ก่อนแล้ว ไม่ใช่ว่า ประกาศว่าให้ระวัง เฝ้าระวัง แล้วก็ยกของขึ้นที่สูง แต่ไม่รู้จะไปไหนเลย ก็ระวังอยู่ในบ้าน ก็ท่วมอยู่ในบ้านนั่นแหละ ไปไหนก็ไม่ได้ ต้องรอเขาทำ จุดอพยพหรือเต็นท์ทำหลังจากน้ำท่วมนี่ไม่มีประโยชน์นะครับ บางคนเขาก็ไม่อยากไปแล้วไง มันเละไปหมดแล้วบ้านอ่ะ ส่วนระบบระบายน้ำของเขาเนี่ย ก็จะเป็นระบบที่บำบัดก่อนด้วยนะครับบำบัดแล้วก็ถึงจะปล่อยลงสู่มหาสมุทรนะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งปล่อยขว้างไปนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นเรื่องเล่านะครับ วันนี้นะครับของ Lovely Housekeeper นะครับ เป็นคอนเทนต์ขาวดำนะครับ ก็จะเห็นภาพผมเป็นขาวดำนะครับ แล้วก็จะมีภาพนิดหน่อยนะครับ นี่เริ่มเป็นคอนเทนต์ที่มีสาระขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันครั้งต่อไปนะครับกับ Lovely Housekeeper ผมจะมาทำความสะอาดบ้านหรือมาซักผ้าหรือมาทำอะไรเดี๋ยวเราก็ติดตามในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ